สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็เรามาเก็บตกประเด็นหลังเกมกันหน่อยนะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับ หลักๆเนี่ยก็เป็นในเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมนะฮะของแต่ละผู้เล่นนะครับ แล้วก็รวมทั้งของโอเลกุนนาร์โซชาด้วย หลังจากที่ Manchester United เนี่ยบุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสขึ้นจ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แข่งเท่ากันกับ Liverpool นะฮะ ซึ่งมีการให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ ก็หลังจากจบเกมเนี่ยมันจะมีใบหน้าแบบเต็มไปด้วยรอยยิ้มของนักเตะของทีมงานนะครับ ซึ่งโซชาบอกว่าเมื่อสามคะแนนได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับคุณได้นะครับ แล้วก็มันเป็นสามแต้มที่ล้ำค่าในเกมที่ยากลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แสดงออกมาอย่างชัดเจนแล้ว ก็คือสามแต้มพร้อมกับรอยยิ้มหลังจากจบเกมนั่นเองนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็ถือว่าเกมวันนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่โล่งมากๆนะครับ ที่เราสามารถเก็บสามแต้มเต็มได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเจอเกมที่รับแน่นรับลึกเล่นยากนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะฮะ ซึ่งจริงๆในมุมมองทางโซชาเนี่ยบอกว่าเราควรที่จะทำได้มากกว่าหนึ่งประตูนะ เรามีโอกาสนะครับ สองถึงสาม เลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเราทำไม่ได้ก็น่าเสียดายกันไป แล้วก็ถ้าเรามาดูสปิริตทีมนะครับ เรื่องของการเล่นเกมรับช่วยกันเล่นวิ่งกันทุกคนนะครับ ก็ต้องยกในเรื่องของเครดิตให้กับนักเตะทุกคนเลยนะครับ ที่วันนี้มุ่งมั่นกันจริงๆนะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกยันช่วงท้ายเกมที่ก็มีจังหวะหวาดเสียวแต่ว่าก็มาช่วยกันได้นะครับ แล้วก็ผ่านพ้นกันไป ก็ถือว่าเป็นสามแต้มที่ล้ำค่านะครับ ประเด็นที่สามนะครับ ในเรื่องของเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของอารมณ์ของเกม ซึ่งโซชาบอกว่า โอ้โห นักเตะเนี่ย อารมณ์แบบ อารมณ์หนักแน่นมาก อารมณ์แบบว่าอารมณ์ร้อนกันเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันมีจังหวะที่แบบตัดสินไม่ ไม่ถูกนะครับ ไม่เข้าตาในส่วนของนักเตะของแมนยูนะครับ หลายๆจังหวะนะ บางจังหวะที่ควรที่จะเป่าก็ไม่เป่า จังหวะที่ควรที่จะตัดสินก็ไม่ตัดสินทำนองนั้นนะครับ หรือว่าค้านสายตานักเตะแมนยูก็เลยทำให้นักเตะแมนยูเนี่ยอารมณ์ร้อน แต่ว่าโซชาบอกว่าคุณต้องใจเย็นครับ อย่าไปยึดติดในเรื่องของอารมณ์มากจนเกินไปครับ เพราะว่าการไปยึดติดในเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันอาจจะทำให้เกมเสียได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่โซชาพยายามที่จะ เอ่อบอกนักเตะในช่วงพักครึ่งครับว่าให้ใจเย็นแล้วก็เล่นไปตามเกมนะครับซึ่งครึ่งหลังเราก็ทำได้ดีนะฮะพอครึ่งแรกอาจจะมีอารมณ์ร้อนเล่นไม่ได้หงุดหงิดฟาวบ้างแต่ไม่ฟาวทำนองนั้นแต่ว่าครึ่งหลังเราจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้กันได้ทำให้นักเตะอารมณ์เย็นขึ้นนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ เรื่องที่สี่นะครับก็คือเรื่องของ วี เอ อาร์ นะครับซึ่ง โซชาบอกว่าเขายังไม่ได้ดูแบบละเอียดนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ จังหวะของทางลุคชอเนี่ยอาจจะฟาวก็ได้นะครับ ซึ่งผู้ตัดสินก็ตัดสินไปแล้วเพราะว่ามันเป็นจังหวะต่อเนื่อง แล้วก็จังหวะของแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยในมุมมองทางโอเล่เนี่ยมองว่า ไม่ได้เป็นการฟาวนะครับก็คือจังหวะที่แม็กไวร์โหม่งเข้าไปแล้วก็เหมือนกับไปค้ำใส่แนวรับของเบอร์ลี่นั่นแหละแต่ว่าผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฟาวนะครับแล้วก็ริบประตูไปซึ่งนี่คือมุมมองทางโอเล่นะครับเรื่องของการตัดสินนะฮะ ส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องที่ห้าเนี่ยนะฮะก็คือ เกมวันนี้นะครับประตูที่ได้นะครับมันเกิดจากการวางแผนของเรานะฮะ ซึ่งเราทราบกันดีครับว่าเบอร์ลี่เป็นทีมที่จัดการได้ดีครับในเรื่องของเกมรุกอ่ะก็คือเกมรับของเขาตั้งรับได้ดีนะฮะ แล้วก็ไม่มีพื้นที่ให้แมนยูอ่ะเล่นมากนักสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่ามันก็มีพื้นที่บางจุดที่เราสามารถเข้าทำได้แล้วก็ ถือว่าประตูนั้นเป็นการครอสที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็เป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับก็ ยกเครดิตให้ในเรื่องของการทำประตูลูกทีมในเกมวันนี้ครับนะก็เป็นการวางแผนที่จัดการมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าควรที่จะเข้าทำอย่างไรนะฮะ แล้วก็ประเด็นของปอล ป็อกบานะครับ ประเด็นของปอล ป็อกบาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า โซชาบอกว่าเขาเนี่ยพูดมาโดยตลอดครับปอล ป็อกบาเนี่ยคือนักเตะคนสำคัญของพวกเรานะครับเขามีบุคลิกที่ยอดเยี่ยมในห้องแต่งตัวเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เอาใจใส่อยู่เสมอครับเขาเป็นแชมป์โลกแล้วก็ตอนนี้เราได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดของป็อกบาแล้วนะครับซึ่ง หลังจากนี้ก็หวังว่าเขาจะเริ่มดีขึ้นแบบเรื่อยๆด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็การที่เราจะต้องไปเจอ Liverpool ในเกมนัดหน้านะครับวันที่สิบเจ็ดนะฮะเกมถัดไปนั่นแหละซึ่งตอนนี้นะครับ โซชาบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากแน่นอนนะครับเราต้องไปเยือน Liverpool ซึ่งเป็นแชมป์เก่า แล้วก็เป็นทีมที่น่ากลัวนะครับ เรารู้ครับว่ามันเป็นเกมที่ยากครับสำหรับพวกเราแต่ว่าเราพร้อมมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ฟอร์มดี สำหรับแมนยูด้วยนะครับมันก็เลยเป็นช่วงที่เหมาะสมที่แมนยูจะต้องไปเจอกับ Liverpool ไปวัดกันเลยนะครับก็คือพร้อมแล้วนะครับที่จะวัดเรื่องของจ่าฝูงกันเลยนะครับในเกมนัดถัดไปนะฮะก็เป็นการประกาศชัดเจนนะครับว่าแมนยูพร้อมแล้วนะฮะในการเจอ Liverpool นะครับ นะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของทางโอเล่ที่เอามาฝากกันนะครับขณะที่เรื่องราวต่อมาครับปอป็อกบาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะฮะก็แสดงความคิดเห็นครับแบบว่าไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอย่างเควินเฟรนนะฮะในเกมนัดนี้ฮะในหลายจังหวะ ซึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการ ทำบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับก็คือจังหวะของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มงเข้าไปแล้วแล้วก็โดนลิฟต์คืนนะครับซึ่งถ้าเกิดประตูนั้นได้นะครับแม็กไกวร์โหม่งเข้าก็อาจจะทำให้ทีมเนี่ยเล่นง่ายขึ้นกว่านี้และนี่คือมุมมองทางปอป็อกบานะครับที่เห็นต่างในเรื่องของการตัดสินนะฮะในหลายจังหวะที่ไม่ควรที่จะฟาวล์หรือว่าไม่ควรที่จะ ต้องมาเช็ค วี อาร์ ทำนองนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือแกรี่เนวิลนะครับ ซึ่งเป็นตำนานนักเตะของทางแมนยูเนี่ยแล้วก็ มาบรรยายผ่านสกายปอร์ตนะครับก็ได้มีการอธิบายนะครับเกี่ยวกับปอป็อกบานะครับในเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบการเล่นที่เปลี่ยนไปเพราะว่าป็อกบาในเกมวันนี้มีเรื่องของการเล่นง่ายขึ้น นะครับไม่เก็บบอลไว้กับตัวนานเล่นหลายจังหวะนะครับแล้วก็ทำให้ดีด้วยคุมเรื่องของกองกลางได้ดีนะครับนี่คือคำชมจากแกรี่เนวิลนะครับนะก็เป็นตำนานนักเตะของทางแมนยูก็ได้ออกมากล่าวชมซึ่งปกติเนี่ยพี่แกสวดยับนะแต่รอบนี้แกกล่าวชมก็ถือว่าโอเคเห็นกันเต็มสองตาอยู่ว่าป็อกบาเล่นดีในเกมพบกับเบิร์นลีย์นะครับ ส่วนเรื่องราวของดาวิดเดเคอากันบ้างนะครับ เดเคอาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าพวกเขาเนี่ยก็คือแมนยูเนี่ย พร้อมแล้วนะครับในเกมที่จะไปเยือนแอนฟิลด์หรือว่าไปเจอกับ Liverpool ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ฮะซึ่งมันก็มี เหตุผลสำคัญเนี่ยก็คือวัดกันไปเลยครับในเรื่องของจ่าฝูงนะครับแล้วก็จะเป็นการไปเยือนแอนฟิลด์แล้วก็ชนะได้ด้วยมันก็น่าจะทำให้เราเนี่ยมีเรื่องของกำลังใจเพิ่มขึ้นนะครับที่สนามแอนฟิลด์นะฮะถ้าเกิดเราคว้าชัยชนะได้นะฮะ นะนั่นคือมุมมองทางเดวิด เดเคอานะครับที่พร้อมเช่นเดียวกันเรื่องของการไปเยือนแอนฟิลด์นะครับก็วัดกันจริงๆนะฮะในเกมนัดนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวของมาติดกันบ้างนะครับ เนมายามาติดเนี่ยก็ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าขอโฟกัสในเกมนัดหน้าได้เลยนะครับแล้วก็เราเนี่ยต้องเล่นให้เข้มงวดต้องเล่นแบบเน้นๆเหมือนกับเกมล่าสุดที่เราเอาชนะเบอร์ลี่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่แหละเราต้องเล่นแบบนี้เลยนะครับกดดันใส่คู่แข่งเล่นแบบ หนักแน่นเข้าไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่มาติดพูดออกมานะฮะ แล้วก็เรื่องราวของเจมี่เรดแนปนะฮะก็ได้เป็น commentator ที่สกายปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับเขาก็ได้มองมุมมองเกี่ยวกับการทำฟาวล์ ของแมนยูนะครับในจังหวะของลุคชอซึ่ง เจมี่ เรดแนปเนี่ยมองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ก็คือถ้าเกิดแมนยูเนี่ย โดนใบแดงในจังหวะที่ลุคชอไปทำฟาวล์หรือว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องอะตามภาพนะฮะอาจจะทำให้เกมเปลี่ยนไปเลยก็ได้โอเลกุนนาโซชาเนี่ยอาจจะคอตกหรือว่าไม่ได้มีแต้มติดมือกันไปเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับแถมทั้งในเรื่องของการเสียบจังหวะนั้นเนี่ย เจมี่ เรดแนปบอกว่ามันเป็นจังหวะที่อันตรายแล้วก็น่าเกลียดมากนะครับแล้วก็ลุคชอเนี่ยสมควรที่จะโดนไล่ออกด้วยแถมทางแกรี่เนวิลเนี่ยก็มองเช่นเดียวกันนะครับว่าจังหวะนั้นเนี่ยลุคชอสมควรที่จะโดนใบแดงนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โชคดีมากๆนะที่ลุคชอไม่โดนนะครับนะโชคดีจริงๆนะครับจริงๆก็นี่คือมุมมองของทางเจมี่ เรดแนปแล้วก็ทางแกรี่เนวิลนะครับที่ได้ออกมาคอมเมนต์กันหลังเกมผ่านสกายปอร์ตนะครับว่าจังหวะนี้ยังไงก็แดงยังไงก็สมควรที่จะโดนไล่ออกแต่ว่าโชคดีมากครับที่ลุคชอไม่โดนนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับมีอะไรน่าสนใจครับมีรายงานจากฟรองฟุตบอลนะครับสื่อดังของฝรั่งเศสเนี่ยรายงานกันออกมานะครับว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังให้ความสนใจนักเตะชาวฝรั่งเศสรายหนึ่งชื่อว่าตองกีคูริบาลีนะครับ ซึ่งนักเตะรายนี้จะดึงเข้ามาเป็นตัวทดแทนของเจดอนซานโชเนื่องจากว่าซานโชเนี่ยอาจจะต้องการย้ายกลับไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็เหมือนกับเป็นที่สนใจเพียงสโมสรเดียวที่ซานโชต้องการย้ายไป นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเต็งมาโดยตลอดนะฮะนี่คือข่าวกอสซิปที่เล่นกันออกมานะครับ ส่วนกระแสของเซร์คิโอ รามอสครับมีอะไรน่าสนใจครับก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับเพราะว่า มีรายงานจากดิมาซิโอนะครับ tier หนึ่งจากฝั่งอิตาลี มีการทวีตกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจเซอร์คิโอ รามอสครับซึ่งแมนยูอาจจะยอมยื่นข้อเสนอสัญญาสองปีให้กับรามอสเพื่อเป็นการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมแนวรับเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งกระแสเนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ เรามาฟังอีกกระแสหนึ่งนะครับที่มีมุมมองคล้ายๆกันกับผมเลยตามรายงานจากดิแอตแลนติกกันบ้างเขาบอกว่ารามอสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็ Liverpool ครับแต่คาดว่าทางรามอสน่าจะตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางเรอัล มาดริดออกไปอีกนะครับโดยที่ไม่มีโอกาสที่จะ ย้ายมาร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าย้ายมาร่วมทีมแมนยูหรือ Liverpool ตามที่เป็นข่าวกันออกมานะครับซึ่ง ผมเนี่ยให้น้ำหนักไปที่ฝั่งนี้มากกว่า นะครับเพราะว่า เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือรามอสเคยมีข่าวกับซิตี้กับแมนยูมาแล้วน่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสุดท้ายรามอสก็เลือกที่จะไม่ได้ย้ายนะครับก็เลือกที่จะอยู่กับทีมต่อไปนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวนี้ในมุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะครับมันอาจจะเป็นการ ปล่อยกระแสข่าวออกมาเพื่อเป็นการเรียกสัญญาฉบับใหม่เป็นการเรียกค่าเหนื่อยหรือเปล่า นะครับเอาหลักๆเนี่ยก็คือน่าจะเป็นการเรียกในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่นั่นแหละให้มันมีสัญญาระยะยาวเพิ่มขึ้น นะครับอาจจะไม่ได้ย้ายจริงๆแต่ว่าดึงแมนยูดึง Liverpool ดึงซิตี้มาเป็นข่าวนะครับเพื่อเรียกสัญญานะครับซึ่งแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นกับนักเตะหลายคนแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายครับโลกฟุตบอลเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมครับถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าข่าวโอนเอียงในเรื่องของการย้ายเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้ก็ตามแต่ว่าโลกฟุตบอลเนี่ยเราก็ได้เห็นกันอยู่ว่าดีลที่ ทุกคนมองว่าเป็นไปไม่ได้มันก็เกิดขึ้นได้ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันดูนะฮะ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับ มีรายงานจากวิดเวลนะครับนักข่าวของ ทางดิแลนติกนะฮะให้ข้อมูลมานะครับซึ่งมีการรายงานกันออกมานะครับว่าเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยมีความสนใจจากหลายๆทีมนะครับที่มีการสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับข้อมูลของมิดฟิลด์รายนี้ของแมนยูนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือว่าข้อเสนอที่ถูกใจสำหรับแมนยูแล้วก็สำหรับนักเตะด้วยนะครับ แต่ถ้าถามว่าลินการ์ดสามารถอยู่กับทีมต่อไปได้ไหมซึ่งทางสโมสรเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับลินการ์ดอยู่กับทีมต่อไปด้วยนะครับถ้าเกิดผู้เล่นพอใจถ้าเกิดเขาต้องการอยู่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับแล้วก็มีแนวโน้มครับว่าลินการ์ดจะ อยู่กับทีมต่อไปโดยที่ไม่ต้องการไปแบบยืมตัวหรือว่าไปแบบถาวรในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับหยิบยกมาพูดถึงกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ